สอง หนึ่ง action
คุณ คุณอย่าพูดแบบนั้นอีกได้ไหมอะเพราะถ้าคุณพูดอีก ผมจะห้ามใจไม่ไหวเอานะ
อืม อืม
เวเวบอกปอนปอนสู้เขา
คุณเป็นแค่แฟนคลับของผมจริงๆเหรอ
ทั้ง ห้า อี พี ที่ผ่านมา หก อี พี ที่ผ่านมา ผมขอเป็นแฟนคลับได้หรือยังอะ
ถึงไม่อยากจะเชื่อ แต่ผมเชื่อคุณนะ
เชื่อว่าใช่แล้ว
เชื่อว่าใช่
เริ่มต้นใหม่กี่ครั้งก็ยังเป็นเธอ
มันจะไปจบตรงไหน
<laughs> ประมาณนี้ครับผม
ประมาณเดฮะคุเอได้ไหม
ถ้าครูเอมีวอนี่จะวอมาบอกแล้วครับว่าอย่าหยุด
อย่าอยู่เนาะ
ไปต่อ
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 เมื่อกี้ไม่ได้ยื่นไมค์ให้ครูเอ
ใช่
ผมลืม
นะ
ครูเอจะวอมาว่าทาดาค่อยๆเอามือไปจับหน้าอามิน แล้วก็ดึงอามินเข้ามาใกล้ๆ
ไหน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 
อันเนี้ยเหรอ
ครูเอไม่ได้บอก
ครูเอบอกครูเอบอกครูเอครูเอส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่า โอ้ย ครูครูเอส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าจบเลยจบเลยโอเคฮะโอเคเอา